รอผัวกลับบ้าน <laughs> ผัวจงรักแต่กู จงหลงแต่กู รักแต่กู หลงแต่กู โง่หัวไม่ขึ้น <laughs> รอผัวกลับบ้าน พี่มากขา นาคมานั่งรอพี่ตรงนี้ทุกวันเลย <laughs> รอผัวกลับบ้านธรรมดาไม่พอ พี่มากขา ไม่ได้สวยด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
เฮ้ยหนวกหูรำคาญกลับมาตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่มากกลับมาแล้วเหรอคะน้องรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนาครอพี่แอบก่อนแอบก่อน
เออ หนวกหูรำคาญ
น้องรักพี่มาก
รำคาญรำคาญ ให้ฟังจริงไว้
อย่าพังจริงหมดเลย
<laughs> คัดไหม
ไม่คะก็พี่มากอ่ะนาคมารอพี่อยู่เนี่ยพี่มากเนี่ยนาคเป็นดาวอยู่ที่พระโขนงอ่ะเนี่ยนั่งตากแดดจนหน้าดำคล้ำเครียดหมดแล้ว พี่ก็ยังไม่กลับมาสักทีอะค่ะ
ไม่ต้องทำของหรอกดูหน้าตาตัวเองสิให้เลือกระหว่างเธอกับผีฉันเลือกผีเป็นเมียมากกว่าเธออีก
ก็นี่ไงคะผีซ้อมเป็นผีอยู่
เอาคางมาสิ จะเอาน้ำมันพายไปรน
โอ๊ยแรงพี่มาก
หัดแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆเหมือนกับเมียของชาวบ้านบ้างที่ข้าไปออกรบเนี่ยข้าหวังไปตายนะจะได้ไม่ต้องกลับมาเจอหน้าเนี่ย
โอ้ยกลับมาเถอะจ้าพี่จ๋าไอ้ดำลูกเราเนี่ยมันก็นั่งรออยู่
ใช่ลูกดำแม่ก็ดำแถมยังไม่ยอมแต่งหน้าแต่งตัวอีกอย่างเงี้ยไปเที่ยวหอนางรมดีกว่า
หอโคมเขียว
หอโคมเขียว
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันให้สวยๆแบบแม่นาคพระโขนงนะคะ ด้วยเล่ห์ด้วยกลเอาไม่ได้แล้วดูสิมนเสื่อมหมดเลยอะอุตส่าห์มัดรวมกันแล้ว <laughs> ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะกับแป้งซิรินที่เขาบอกว่าดีกันน้ำกันแดดกันเหงื่อและที่สำคัญมาจากท้องทะเลลึกโอ้ สารสกัดเพียบไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะหลายคนก็แบบว่าเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไงวันนี้เราเลยคิดว่าแต่งหน้ารอผัวกลับบ้านดีกว่าเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยจะแต่งหน้าแบบว่าไม่ฉูดฉาดมากดูธรรมชาติแต่ดอกสวยมากค่ะ <laughs> รอผัวกลับบ้านบางคนก็แบบว่าสบายไงผัวไปทำงานเราก็นอนอยู่บ้านเราก็เลี้ยงลูกกวาดบ้านถูบ้านน้องมานั่งรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยค่ะโอ้ไปทำไมถึงท่าน้ำบ้านมึงไม่ได้อยู่ใกล้กับท่าน้ำนนท์เลย <laughs> นะคะวันนี้ติดสกอตเทปตา2ชั้นหน่อยเพื่อเพิ่มความสวยนะคะหลายคนก็บอกว่าไปหาหมอกรีดตาเลยดีกว่าไหมคะได้ค่ะถ้ามีปัญญาไปก็ไปค่ะแต่ถ้ายังไม่กล้าพอก็ติดสกอตเทป1แพ็ค300 บาทของมาดามแพมก่อนนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้เรามาในธีมของแม่นาคพระโขนงน้องนั่งรอพี่กลางแดดทุกวันเลยค่ะตอนนี้หน้าเขียวช้ำเริ่มม่วงแล้วพี่นาฏกันย่อยยับกันแล้วแต่คนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่จะสวยนะคะอ่ะถ้านั่งรอผัวอยู่กลางแดดเนี่ยเราต้องทากันแดดก่อนอ่ะวันนี้เราเลยเลือกทากันแดดนะคะนิดนึงอ่ะและหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราจะใช้แป้งอะไรก็ได้แล้วแต่หรือคุณจะทารองพื้นทับไปก็ได้แต่เรามีแป้งผสมรองพื้นเนี่ยให้คุณได้มาลองใช้กันในวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตแบบว่าทารองพื้นสีแบบว่าแทนๆหน่อยอะไรอย่างนี้หน้าเราจะได้สวยๆนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะอ่ะเปิดค่ะเปิดนะคะพอเปิดฝาปั๊บเอ้ยหมดแล้วอ่ะจิ้ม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 ไปเอาของเหลือใช้บางคนแบบว่าอุ้ยทิ้งเลยค่ะแม่สกปรกจะมาใช้ทำไม แหมของมันเหลือใช้ไปควักไปควักไปแล้วก็ปาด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 เอาพู่กันทาลิปสติกเดี๋ยวหาก่อนเนี่ยเอาพู่กันทาลิปสติกเนี่ยควักไปควักไปเสร็จปุ๊บก็ปาดปาดปาดแล้วก็ทาทาทาไปนะคะได้อีกหนึ่งทีนะคะ พอหมดแล้วทำไงคะทิ้งสิคะ <laughs> เก็บไว้ทำไมนะคะทาไปอย่างนี้ค่ะแล้วเราจะบอกว่าการที่เราแต่งหน้าในลุคนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่งหน้ารอผัวกลับบ้านมึงจะแต่งทำไมมึงจะเยอะทำไมว่างมีปัญหาไหม <laughs> อาใช้ภาพของอาจารย์ฟุกนะคะกดกดกดไปให้เนียนค่ะทาบางๆไปให้ทั่วใบหน้าตามที่เหลือและก็ตามยถากรรมนะคะทาไปก่อนค่ะเพราะอะไรคะ เดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้แป้งแข็งผสมรองพื้นนะคะในการทาในครั้งนี้เนี่ยเราใช้แป้งแบรนด์ซิรินค่ะซิรินมาจากอะไรคะซิรินทรานิยากรเหรอคะถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกไม่ใช่อันนี้เนี่ยแป้งซิรินเนี่ยมีทั้งหมด2เบอร์ซึ่งเราเห็นว่าเฮ้ยแป้งตัวนี้เนี่ยมีความเนื้อเนียนมากประดุจแบบสาวเกาหลีเลยนะคุณขาอ่ะแม่หน้าของเราจะธรรมดาได้ไหมไม่ได้ค่ะอันนี้ที่เราปาดไปนะคะเบอร์01ค่ะและที่ปาดไปอีกทีนึงก็เบอร์02อ่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะอ่ะสีก็เป็น undertone โทนเหลืองซึ่งเหมาะกับการปกปิดผิวเป็นอย่างยิ่งนะคะเรามาใช้เบอร์02นี่เบอร์02นะคะทาไปบนใบหน้าแล้วเราบอกไว้เลยค่ะมาดามแพมคะหน้าพี่คล้ำยิ่งกว่าขาหนีบอีกค่ะโอ้โหร่องแก้มพี่ก็เยอะมากเลยค่ะดำพอๆกับขาหนีบเช่นเดียวกันดังนั้นเรามาใช้แป้งตัวนี้เรามาลองทดสอบกันค่ะเนื้อเนี่ยเราขอเคลมได้เลยว่าเนียนจริงนะคะอ่ะกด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 ไปดูนะคะอ่ะเห็นไหมดูนะลงให้ดูข้างนะแน่จริงมาดามแพมก็ลงอีกข้างเป็นสีขาวสิคะอีกข้างเป็นสีเนื้อโดย สงสารบ้างเถอะอ่ะลงให้สม่ำเสมอนะคะกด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 ไปค่ะเคลมไว้เลยค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องหน้าเหี่ยวย่นนะคะก็ทาแป้งได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องหน้าเหี่ยวย่นหรือว่ามีปัญหาเรื่องรอยหมองคล้ำอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ทารองพื้นหรือคุณจะทาครีมบำรุงก่อนก็ได้รอผัวกลับบ้านไม่มีใครว่าละค่ะแต่งหน้าเรื่องของเราค่ะข้างบ้านเสือกไหมอย่าเสือกนี่เห็นไหมคะนี่ข้างนี้ทาแล้วข้างนี้ไม่ได้ทาทาปุ๊บหน้าเป็นผีแม่นาคเลยเพราะอะไรซีดสัสสัส <laughs> ซีดแต่เนียนโอเคอยู่อ่ะกดกดกดไปเห็นปะ นี่ เลิศจะตายนี่ทาคอไปด้วยอ่ะเพราะอะไรเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นผีกระสือกูเป็นผีแม่นาค <laughs> อ่ะทาแขนไปด้วยนะคะทาตัวไปด้วยอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราห่อผ้ามิดหมดเลยเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยใช้ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกห่อเป็นเสื้อผ้านะคะดังนั้นก็ควรใช้แบบอะไรที่ชอบที่ชอบห่อเอานะคะเลือกเอาเลยค่ะดูสินี่ครึ่งหน้าสวยเลย <laughs> น้องแต่งหน้ามารอผัวทุกวันเลยค่ะ และป้าแม่ๆทั้งหลายนะคะที่บอกว่าทาแล้วหน้าแห้งมากเลยค่ะแป้งไม่ซึมเข้าหนังหน้าทำยังไงคะนี่เลยค่ะใช้ทิชชู่เปียกค่ะกดไปค่ะ นี่มันจะทำให้แป้งเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นแล้วก็เนียนมากยิ่งขึ้นนะคะไม่เชื่อลองกดดูโอ้ยหน้าเนียนมากคุณพระเลิศที่สุดดูสิสวยไหมสวยนะคะซับๆไปและที่สำคัญค่ะแป้งซิรินเนี่ยกันน้ำด้วยนะคะกันน้ำอะไรคะอ๋อกันน้ำลายจากเพื่อนบ้านค่ะดังนั้นไม่ต้องกลัวติดน้ำลายจากเพื่อนบ้านแล้วเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะคะ <laughs> เพราะอะไร ทาแป้งกันน้ำ <laughs> แล้ววันนี้นะคะเราจะสวยแบบไม่หวือหวาค่ะสวยธรรมชาติค่ะสวยแต่ไม่เหมือนหมา สวยไม่หวือหวาแต่สวยมากกว่าหมาข้างบ้านนะคะโดยการใช้พู่กัน6ชิ้น900 บาทที่มาดามแพมขายโหมันไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยกลละวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาใช้ shading ปัดไปเบาๆบนใบหน้าก่อนนะคะเพราะอะไรคะแม่นาคเนี่ยเขาก็เง่าหน้าดีโถน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยสวยมากสวยที่สุดนะคะดังนั้นเรามาใช้ shading ที่เป็นสีน้ำตาลเนื้อๆเนี่ยปัดไปก่อนนะคะเพราะอะไรคะอีออกอีดอกอีออกนะคะเพราะต้องรอผัวตากแดดเดี๋ยวร้อนเองถ้าร้อนเองเสร็จปุ๊บน่าจะไม่สวยน่าจะไม่ฉ่ำนะคะลูกอ่ะปัด shading ไปก่อนเราจะไม่เป็นผีเด็ดขาดนะคะแต่งหน้ายังไงไม่ให้เหมือนผีแม่นาคนะคะอ่ะขอเป็นเว้นแม่นาคเวอร์ชันที่ว่ายังสวยยังสดอยู่นะคะเอาปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะโดยการใช้พู่กันของมาดามแพมเนี่ยแหละค่ะเอาเป็นว่าแบรนด์ซิลินเนี่ยหน้าเนียนนะดูลองดูนะคะเคลมได้เลยว่าเนื้อเนียนมากแล้วสวยมากเวลาเราปัดเนี่ยเราปัดให้เนียนๆไปหน้าเราจะได้ไม่ลอยไม่วอกนะคะแล้วถ้าใครเนี่ยที่มีปัญหาแบบว่าเหนียงเหนืองเยอะอะไรอย่างเงี้ยเอาปัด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 ไปใต้คางด้วยเห็นไหมสวยแค่นี้เองแล้วเปลี่ยนเป็นพู่กันค่ะเฉดดั้งนิดนึงเพราะอะไรผู้ชายเข้าใจว่าหายใจทางเหงือกแล้วไปรอพี่ที่ท่าน้ำเนี่ยน้องทำไมคะอ๋อต้องหายใจในน้ำก็เพราะอะไรหายใจทางเหงือกโอ้โหเดี๋ยวขึ้นบอกปุ๊บ ตายนะคะ ดังนั้นขอมีดั้งนิดนึงนะคะผู้ชายจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าเราเนี่ยหายใจทางเหงือกนะคะเพราะอะไรอ๋อไปนั่งรอพี่ที่ท่าน้ำเพราะอะไรอยากได้น้ำหายใจ <laughs> เพราะอะไรอยู่บนบกแล้วหายใจไม่ออกค่ะดังนั้นอย่าแต่งหน้าให้ผู้ชายเข้าใจว่าเราเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะเฉดไปค่ะเห็นไหม แค่นี้แหละผัวก็หลงได้เพราะอะไรผัวคิดว่าน้องเป็นคนแล้วไม่ได้หมายความว่าน้องเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะเราใช้แป้งซีรินนะคะซีรินนะคะ SI นะคะแล้วก็ RIN นะคะซีรินนะคะปัดไปที่ใต้ตาค่ะกันตาหมองตาคล้ำนะคะเพราะผู้ชายเนี่ยชอบเข้าใจว่าเราเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำบางทีเนี่ยผัวก็ชอบแบบว่าเฮ้ยไปท่าน้ำกันไหมถามไปทำไมอ๋อกลัวเมียหายใจไม่ออกนะคะ
เมียจ๋าหิวข้าวยัง
หิวแล้วค่ะคุณวิทย์
อ่ะ ผัวซื้อข้าวมาให้รับนะ
ค่ะ
เออ
ว้าย นี่คุณเอาอะไรมาให้ฉันกินน่ะ
ไก่ดิบไปกินในน้ำ
โอเคเจอกัน ไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใจร้ายมากเลยอ๋อสรุปแล้วคุณวิทย์ก็กลัวหิวนะคะแหม และการจะสวย soft ดูดีใช่ไหมคะลิปสติกก็เป็นสิ่งสำคัญวันนี้เราจะมาใช้ลิปสติกในการแต่งหน้ากันค่ะนี่เลยค่ะมีทั้งหมด3เบอร์ก็คือเบอร์01 02และ03ค่ะเรามาดูเบอร์01กันก่อนนะคะสำหรับใครอยากได้ความแซ่บความ look สวยหรูดูแพงนี่เลยค่ะสีแดงค่ะ มะหมงมะเหมี่ยวนิดนึงแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาดูเบอร์02ค่ะเบอร์02ก็จะเป็นสีชมพูอมผู้ชาย นี่สีนี้ธรรมชาตินะคะชาติไหนของมาดามแพมกับชาตินี้นี่แหละอ่ะแล้วสีเบอร์3ค่ะก็จะเป็นสีโทนส้มนูดนิดนึงอ่ะดูนะคะทาสีพวกนี้เนี่ยไม่ป่วยอย่างแน่นอนค่ะเฮ้ยเนื้อเนียนดูดีมีชาติตระกูลมากเลยค่ะดังนั้นวันนี้เรามาใช้เบอร์03ในการแต่งหน้าเป็นแม่นาคของเรานะคะแม่นาคอย่างนี้เนี่ยก็คือแบบว่าแม่นาคที่ตายไปแล้วนะคะเราจะมาดูกันค่ะอ่ะเราใช้ปัดแก้มค่ะดูสีเนี่ยจะสวยสดใสนะคะแล้วก็ไม่เข้มจนเกินงามลองเลือกดูนะคะแล้วการที่เราใช้ลิปสติกในการแต่งหน้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรสวยแล้วเราใช้พับอาจารย์ฟูกด้วยละค่ะเกลี่ยค่ะกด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 ไปเพื่อที่ว่าให้สีเนี่ยดูละมุน soft เพราะว่าการแต่งหน้าอยู่บ้านของเราเนี่ยจะดูไม่เข้มจนเกินงามนะคะอุ้ยมาดามแพมค่ะทาหนามากเลยนี่ยังไม่เข้มอีกเหรอคะนี่คือใสๆของมาดามแพมค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สีส้มเนี่ยทาตาไปด้วยนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยใช้ shading เนี่ยแหละทาตาจบ เอาล่ะการที่เราใช้ลิปสติกทาตาเนี่ยมันช่วยทำให้ตาเราไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำไม่แบบว่าดูแบบว่าเหมือนผีเข้านะคะเอาเป็นว่าใช้ลิปสติกเนี่ยทาตาเนี่ยคือดีค่ะ 1. ทำให้อายแชโดว์เราเนี่ยติดทน 2. ทำให้ตาเราที่หมองที่คล้ำเวลาอายุมากๆเนี่ยจะได้ไม่แบบว่าเฮ้ยน้ำตาหลงน้ำตาไหลแล้วมันก็หายไปหมดนะคะและที่สำคัญค่ะเลือดที่คั่งอยู่ที่ดวงตาเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับคนที่เป็นหมาบ้านะคะดังนั้นค่ะแนะนำค่ะใช้ลิปสติกเนี่ยดีมากแล้วเนื้อเนียนเวอร์แล้วถ้าใครแบบว่าชอบแบบนี้อ่ะดูทาปากเลย นะคะเด้อ เห็นไหม สีจะสวยธรรมชาติมากเดี๋ยวขอใช้พู่กันทาเพราะใครที่มีปัญหาปากแห้งแตกระแหงเนี่ยลิปสติกของซิรินเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยนะคะให้เชื่อลองเดินทาบริษัทก็เคลมค่ะว่าปากไม่แห้งไม่ลอกระหว่างวันค่ะแต่ถ้าปากหมาเนี่ยโดนตบเนี่ยไม่รับประกันนะคะ <laughs> นะคะทายค่ะแต่งหน้าอยู่บ้าน เห็นไหมโทนนี้ก็คือได้นะคะดูแบบว่าสวยธรรมชาติกอบเราอีกครั้งของคนปากดำได้เลยอ่ะ ถ้าหน้าสวยอ่ะถึงเป็นผียังไงอ่ะผัวก็รักเชื่อไหม <laughs> และหลังจากนั้นค่ะเราใช้เบอร์2นะคะทาทับไปวันนี้เราใช้ผสมกันถ้าใครแบบว่าชอบแบบนูดๆก็ทาแบบว่าสีเดียวเบอร์3นะคะเราใช้เบอร์2ผสมนิดนึงเราจะได้ดูแบบว่าไม่เข้มจนเกินงามดังนั้นเนี่ยมีครบไว้ทั้ง3เบอร์เก๋จะตายราคาก็ไม่แพงราคาเบาๆหลักร้อยเก๋ๆเด้อแล้วเมื่อตะกี้เนี่ย trick ก็คือว่าเราใช้แป้งเนี่ยทาไปที่ขอบปากด้วยพอทาขอบปากเสร็จปุ๊บทาลิปสติกปุ๊บ ปากไม่หมองไม่คล้ำดูไม่ออกเลยค่ะว่าเคยอมผู้ชายมาแล้วกี่คน และหลังจากนั้นนะคะเราจะแต่งหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติอย่างไรอายแชโดว์ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วค่ะเรามาใช้ shading ตัวนี้นะคะตัวไหนก็ได้แต่ว่าเราบอกไว้ก่อนเลยว่าวิธีที่แต่งหน้าให้สวยที่สุดคืออะไรคะหน้าเนียนหน้าสวยไว้ก่อนนะคะพู่กันเนี่ยค่ะในเซตเนี่ยแตะไปแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ทาให้เป็นเบ้าๆทับไปนะคะเอาสีน้ำตาลกับสีลิปสติกเนี่ยผสมกันปุ๊บเนี่ยตาดูหวานขึ้นเลยนะคะตาดูโบค่ะโบอะไรคะโบเบ <laughs> เราก็จะดูสวยเป็นธรรมชาติดูมีมิติอะไรอย่างนี้ทาไปง่ายๆโง่ๆเลยค่ะนี่ทาไปอย่างนี้ทาลิปสติกไปก่อนนะคะแล้วอายแชโดว์เราก็จะติดทนไอ shading เนี่ยมาดามแพมคะเอามาใช้ทาตาได้ซะที่ไหนล่ะคะใช้ผิดประเภท เครื่องสำอางเนี่ยมันสามารถเอามา adapt ได้นะคะไม่ได้หมายความว่าจำเป็นจะต้องแบบว่าแต่งเหมือนเดิมเสมอไปนะคะเอาดูอย่างนี้แล้วก็ปัดไปที่ใต้ตาทำให้ดูแบบว่าเฮ้ยดูตาเป็นกระบอกตาขึ้นถ้าเกิดว่าทาแต่ shading ใต้ตาอย่างเดียวรอดไหมไม่รอดค่ะดูเหมือนกับกลัว ตาโบ นะคะดังนั้นเนี่ยทาลิปสติกให้เป็นสีแบบว่าแดงๆหรือว่าส้มๆเนี่ยทาไปที่เปลือกตาก่อนมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตาเราดูโตขึ้นและหลังจากนั้นค่ะใช้พู่กันขนละมอยช้างแมมมอสนะคะเอาแตะไปค่ะแล้วก็แตะไปที่หางตาเล็กน้อยนะคะให้สีหางตาเนี่ยดูเข้มขึ้นนิดนึงเพื่อที่ว่าตาเราเนี่ยจะได้ดูสวยดูเป๊ะมากขึ้นนะคะด้วยพู่กันอันเล็กดูเห็นไหมตอนนี้เนี่ยตาเริ่มคมแล้วนะจ๊ะ แต่ดูธรรมชาติมากดูไม่เข้มจนเกินงามนะคะเพราะอะไรคะอีกสักพักร้อนค่ะแดดเลียไปหมดแล้วนะคะแล้วหลายคนบอกว่ามาดามแพมคะแล้วถ้าเกิดว่าแต่งกลัวอ่อนไม่ทันนะคะมาดามแพมแต่งเข้มขนาดนี้น่ะกลัวอ่อนไม่ทันทำไงคะอ๋อจ้างมอเตอร์ไซค์10 บาทนะคะแล้วนั่งตากแดดทำไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกค่ะทำเหมือนหมาเหินนะคะเวลาแบบว่าเจ้าของพาไปนั่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบ <laughs> ดีใจอย่างนี้ค่ะแล้วว่าแต่ปุ๊บ ขับรอบหมู่บ้านค่ะนั่งครบสัก3 รอบหน้าเราก็จะสวยอ่อนพอดีค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเขียนคิ้วแบบคมๆแต่สวยมากเราซื้อดินสอมาอันละ50 บาทเราก็อย่าหวังกับอะไรกับมันเยอะแต่ถามว่าเอาจริงๆมันก็สวยอยู่นะถามหลายคนบอกว่ามาดามแพมคะเนี่ยเขียนคิ้วยังไงก็ไม่สวยเลยซื้อดินสออันละ1,500ก็ยังไม่สวยเลยค่ะ ไม่ได้ผลิตภัณฑ์ก็ไม่ดีละค่ะแต่คุณพี่อย่าเขียนไม่เป็น <laughs> เอาล่ะแต่งหน้าอย่างไรให้ดูสวยเนี่ยเราจะบอกไว้เลยคิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะใช้ดินสออัน25 บาท35 บาทมึงก็สวยแล้วนะคะแต่แค่ใช้สติในการแต่งหน้านิดนึงค่ะถามว่าเพราะอะไรล่ะคะบางคนนี่เหลาก็ไม่เหลาทื่อเป็นสากกระเบือ อีกนิดเดียวจะเป็นบาดทะยักตายแล้วนะคะเนื่องจากอะไรคะกับเหลาไม้พี่อะค่ะมันเสียค่ะพี่ก็เลยใช้ไปเรื่อยทื่อเป็นสากกระเบือแล้วก็เลยเขียนคิ้วไม่สวยดังนั้นนะคะเขียนต้องใช้ดินสอคมๆเท่านั้นอ่ะเรามาเขียนค่ะเราเน้นหางคิ้วดำๆนิดนึง เน้นหางคิ้วไม่ต้องยาวมากนะคะเพราะเราเป็นสาวแม่นาคพระโขนงนะคะเขียนไปนะคะแต่งหน้ารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยค่ะแต่งตั้งแต่บ่ายโมงค่ะถามว่าทำไมต้องแต่งตั้งแต่บ่ายโมงคะอ๋อกว่าพี่จะกลับรอหน้าอ่อนพอดีค่ะแต้มไปค่ะคิ้วเราไม่หนามากนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นช่องส่องผีค่ะ เขียนนะคะสีเข้มๆบริเวณหางคิ้วค่ะ อย่างนี้ให้ดูคมๆนิดนึง หัวคิ้วเราจะไม่ทื่อเด็ดขาดนะคะเพราะทื่อปุ๊บช่องส่องผีมาอีกแล้วไอ้มอไซค์มารับกูแล้วไหมล่ะกลัวหน้ากูอ่อนไม่ทัน <laughs> และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้พู่กันพ่นน้ำมันช้างแบบมอสนะคะซึ่งอยู่เป็นแบบว่าเฮ้ยขุดมาจากลุ่มแม่น้ำเลยนะคะแม่น้ำอะไรคะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละค่ะ <laughs> แถวพระโขนงค่ะเรามาใช้สีน้ำตาลเนี่ยจี้ไปบริเวณหัวคิ้วนิดนึงนะคะแล้วก็ทาทับสีดำนั่นไปทำให้เราดูแบบว่าคิ้วคมแต่ดูแบบว่าไม่ตอนจนเกินงามนะฮะปัดไปก่อนค่ะเพราะการนั่งรอพี่เนี่ยเผื่อเจอฝนเราต้องแต่งหน้าอย่างไรคะอ๋อแต่งหน้าให้กันฝนไปด้วยนะคะเนื่องจากแบบว่าถ้าเกิดว่าพี่กลับมาเนี่ยพี่มากจะไม่เห็นใจแต่พี่มากบอกว่าทำไมมึงไม่ไปแต่งหน้าใหม่แล้วมึงโง่ทำไมนั่งตากฝนทำไม <laughs> ทำไมมึงไม่ไปกางร่มแทนที่แบบว่าผัวจะเห็นอกเห็นใจนะคะผัวก็จะด่าแทนนะคะนี่ดูเห็นไหมเขียนไปอย่างนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเวลาจัดสวยเนี่ยเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีผลิตภัณฑ์ที่ดีคืออะไรคะตอนนี้เนี่ยเรามาแนะนำว่าแบรนด์ซิรินเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นน้องใหม่แต่ถามว่าใช้แล้วลดไหมลดมากหน้าเนียน สวยเลยนะคะไม่ต้องแบบว่าใช้รองเท้าฟองน้ำมาการแต่งหน้าเลยนะคะ <laughs> ใช้แค่พับฟองน้ำหน้าก็เนียนแล้วนะคะคำว่าเนียนภาษาใต้หมายความว่าแหลกเหลวแหลกละเอียดนะคะ <laughs> นะคะเราก็เลยใช้รองเท้าฟองน้ำในการแต่งหน้าอุ้ยจะดีเหรอแม่บางคนเนี่ยแต่งหน้าไปเนี่ยใช้พับตบอย่างเดียวเนี่ยไม่เข้าหน้านะคะอาจจะต้องใช้รองเท้าฟองน้ำช่วยเพราะอะไรหน้าด้าน <laughs> เหมือนมาดามแพมสมัยก่อนนะคะซื้อพับอะไรมาคะอ๋อรองเท้าฟองน้ำค่ะ <laughs> ตบกว่าจะเข้าหน้าจะได้อยู่ทนๆหลายคนบอกว่ามาดามแพมคะแต่งแน่นขนาดนี้อยู่ได้กี่วันคะอ๋อบอกไว้เลยค่ะน้องนอนในตู้เย็นสามารถเก็บไว้ได้3วัน2คืนค่ะแต่ถ้าเกิดว่ากลัวเน่านะคะเปิดแอร์-3 องศาค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้มาสคาร่าในการปัดขนคิ้วให้ดูตั้งๆดุ้งๆนิดนึงนะคะแบบ feel แบบว่านึกถึงคำว่าเจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะพี่ <laughs> เพราะอะไรคะอ๋ออยากคิ้วดำค่ะดูอย่างนี้นะคะปัดไปจะได้ดูเรียงเส้นและหลังจากนั้นค่ะก็ปัดขนตรงขนตาเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะและติดขนตาก็ติดให้ธรรมชาติธรรมชาติแบบไหนคะธรรมชาติแบบว่าดูเหมือนไม่รู้ว่าติดเลยค่ะงั้นอย่าติดมันเลยค่ะแต้มไปนะคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะเห็นไหม ก็ดูสวยเนอะ และหลังจากนั้นนะคะด้วยความธรรมชาติเราจะไม่ใช้อายไลเนอร์แบบน้ำนะคะแต่เราจะมาใช้แบบดินสอค่ะทาไปเลยค่ะหลายคนก็บอกว่ามาดามแพมคะหนูรอผัวกลับบ้านทุกวันเลยค่ะแต่ผัวหายไป3วันแล้วไม่ได้กลับมาเลยค่ะถามว่าทำไมคะไปอยู่ที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าบ้านน้องอยู่ใกล้ท่าน้ำนะคะแนะนำค่ะน้องขามึงแต่งหน้าให้สวยให้ฉ่ำเลยค่ะแล้วมึงไปนั่งรอผัวอยู่ที่ท่าน้ำหรือมึงจะรออยู่ที่หน้าบ้านถามว่าถ้ามึงรอเกิน3วันแล้วผัวไม่มารับประกันได้ผัวใหม่แน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือคนเก็บของเก่าหรือคนขับเรือหางยาวมึงต้องได้เป็นผัวสักคนหนึ่งละค่ะมึงสวยขนาดนี้เนี่ยเขาไม่อดใจรอหรอกค่ะลูกขาดังนั้นนะคะรอผัวถ้าผัวไม่มานี่มึงก็หาผัวใหม่นะคะจะได้ไม่ต้องแบบว่ารู้สึกว่าแต่งหน้าเปล่าๆปี้ๆนะคะแต่งหน้ารอผัวกลับบ้านอะไรอย่างนี้ไงนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพราะอะไรคะคนที่ดูมาดามแพมสวยพอไปเจอที่ไหนเนี่ยไปเจอตามโลตัสโลตัสก็พนักงานก็สวยนะคะไปเจอที่แฟชั่นไอแลนด์เขาก็บอกคนว่าสวยนะคะแนะนำว่าใครดูมาดามแพมสวยหมดค่ะอีพวกที่ไม่ได้ดูเนี่ยสวยไหมไม่สวยแล้วก็อะไรไม่มีผัว ดังนั้นดูช่องมาดามแพมไปนะคะดูวนไปจนกว่าจะมีผัวถ้ายังไม่มีผัวก็อย่าเลิกดูค่ะเอาละค่ะและถ้าใครสงสัยว่ามาดามแพมครับแบรนด์ซิรินเนี่ยเขาขายกันที่ไหนบอกไว้เลยค่ะไปที่แฟนเพจได้เท่านั้นเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์กันไว้นะคะพิมพ์คำว่าซิรินนะคะเราก็จะได้แป้งสวยๆเนี่ยมาใช้ทาบนใบหน้าและที่สำคัญค่ะดูสิคะไม่เขียวไม่เทาไม่เมารองพื้นปรับเข้าทุกสภาพสีผิวแล้วดูสิคะหน้าดูใสดูเนียนแบบว่าโอ๊ยดูเป็นคนที่แบบว่าเป็นลูกคนหนูสวยเป็นทุนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรารอให้ขนตาเนี่ยสีแห้งหมาดๆนิดนึงแล้วค่อยติดอ่ะเรามาทำไฮไลท์กันนิดนึงเรามาดูนะคะเราใช้ไฮไลท์เนี่ยเป็นสีแบบว่าเล็กน้อยถึงปานกลางเงาๆให้แบบว่าดูแบบว่าธรรมชาติผัวมาแล้วจะได้เห็นอกเห็นใจว่าอะไรนั่งตากแดดจนหน้าเงาหมดแล้ว <laughs> แต่จริงๆเพิ่งแต่งหน้าเสร็จผัวมาพอดีนะคะทาไปค่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องสวยไว้ก่อนนะคะแต่งหน้าไปเนี่ยสวยไว้ก่อนเต็มที่ค่ะอย่าหยุดค่ะเพราะผู้หญิงเนี่ยหยุดสวยไม่ได้เพราะถ้าหยุดสวยผัวจำไม่ได้มึงจะโดนไล่ออกจากบ้านนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราติดขนตากันนิดนึง เป่าให้หมาดนะคะ วันนี้เราจะติดขนตาแบบ soft ๆฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงนะคะ เพราะอะไรคะหน้าเราสวยแล้วเนียนแล้วนะคะเป๊ะเวอร์อุ๊ยติดขนตาแล้วสะพรึงสวยสวยหรูหราหมาเห่าและหมาหอนในขั้นตอนเดียว นี่ดูดิ คือสวยนะคะคุณค่ะว่าไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วลิปสติกของแบรนด์ซิลินเนี่ยบอกไว้ก่อนเนี่ยติดทนทั้งวันนะคะถ้าใครเนี่ยชอบผลิตภัณฑ์แบบพกพาง่ายหนีตามผู้ชายสะดวกนะคะซื้อสักอันหนึ่งคุณก็สามารถ work ได้เลยค่ะ work ค่ะ work ค่ะหมายถึงมันดีค่ะไม่ใช่แบบว่ากินผู้ชายนี่มีทั้งหมดเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ1ก็คือสีแดง2ก็คือสีชมพูชมพูกลีบบัวสีที่3ก็คือสีส้มอมผู้ชายนะคะไปเลือกกันดูนะคะอยากอมอะไรนะคะจัดไปเลยค่ะสวยทุกสีชนะเลิศค่ะและหลังจากนั้นเราก็มาใช้ hair shadow นะคะตอนนี้เนี่ยบอกไว้เลยสวยไหมสวยมากดูสิรอผัวกลับบ้านมาทำไมมาตีเหรอไม่มาปล้ำ <laughs> ดูสิคะสวยไหมสวยปิ๊งด้วยแบรนด์แป้งซิรินนะคะแต่ถ้าอยากผมดอกผมดำนี่เลยค่ะมาใช้ที่ปิดเหม่งนะคะ1ชิ้น300 บาทค่ะดีงามพระราม8ค่ะเดี๋ยวเราแต้มหัวล้านนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยผู้ชายบอกว่าตากแดดนานหัวล้านหมดแล้วนะคะแต้มไปค่ะผู้ชายจะได้ไม่ทักว่าหัวล้านนะคะหัวจะล้านก็เรื่องของกูค่ะนะหลอกผู้ชายได้นะคะและที่สำคัญค่ะพอผัวกลับบ้านมาห้ามหอมหน้าผากนะคะเพราะอะไรคะเดี๋ยวผู้ชายปากดำค่ะ <laughs> แต้มไปก่อนค่ะใครมีปัญหาผมดอกผมดำผมไม่มากมายทั้งชายทั้งหญิงใช้ได้แน่นอนค่ะ1ชิ้น300 บาทดีงามพระราม8ค่ะแต่ถ้าอยากหน้าเนียนหน้าสวยลิปสติกสีสวยๆนี่เลยค่ะแบรนด์ซิรินค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะบอกไว้เลยความสวยเราเนี่ยสามารถสรรหาเลือกกันได้มาดามแพมสวยได้คุณก็ต้องสวยได้แต่ถ้าอยากสวยไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนี่เลยค่ะแบรนด์ซิรินลิปสติกและแป้งแข็งสามารถทำให้คุณสวยได้แน่นอนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเราจะทิ้งลิงก์ในการซื้อไว้ใต้คลิปนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะความสวยส่งต่อถึงคุณได้เพราะคุณดูมาดามแพมผัวใหม่ก็เช่นกันค่ะหาได้ค่ะผัวขา
จ๋า
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ก็อยู่บ้านแล้วนี่ไง
อ้าวเหรอโอ้ลืมไป <laughs> และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะซิรินมาดามแพมสวยได้คุณก็สวยได้ค่ะ